สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ สั่งตัดชุดไทยคุณลูกค้าขาติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ สแกนที่ คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ ชุดไทยสวยๆนะคะ คุณลูกค้าขาเสื้อเป็นทรงแขนกระบอกยาวค่ะ คุณลูกค้าขาความยาวแขนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ เป็นความยาวแขนนะคะ ข้อแขนนาฬิกานะคะ คุณลูกค้านะ คือนะคะ ความหมายก็คือสามารถนะคะใส่นาฬิกาแล้วมันจะเห็นเห็นนาฬิกานั่นเองคุณลูกค้าขาแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากให้ความยาวลงมาตรงนี้นะคะ ก็ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง นิ้วค่ะ หรือว่านะคะขึ้นอยู่กับความยาวของแขนแต่ละบุคคลนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้นะคะลุ่มเลือกตัดเป็นทรงคอห้าเหลี่ยมทรงคอห้าเหลี่ยมคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าขารับประกันการใช้งานให้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาห้าสิบครั้งบวกบวกบวกเลยคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะผ้าถุงผ้าไหมคุณลูกค้าขาผ้าถุงผ้าไหมนะคะ มัดหมี่ลายโคมไฟคุณลูกค้าขาผืนนี้สีเหลืองทองผืนนี้สีเหลืองทองสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาผ้าถุงรุ่นนี้นุ่มเลือกตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดคือเปิดออกมาจะไม่เห็นขาด้านในนะคะผ้าถุงป้ายปิดจะเป็นลักษณะแบบนี้ผ้าถุงป้ายปิดแล้วติดซิปข้างค่ะทำไมนุ่มถึงบอกว่าติดซิปข้างเพราะว่าอะไรคะคุณลูกค้าขามันเป็นอะไรที่ใส่ง่ายใส่สบายแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าเคยใส่แต่ซิปหลังได้ไหมได้ค่ะเดี๋ยวนุ่มตัดให้ค่ะเนี่ยซิปข้างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าขาแล้วก็ตอนตอนรูดซิปคุณลูกค้าดึงลงแบบนี้นะนี่เลยค่ะแล้วจากนั้นคุณลูกค้าก็รูดขึ้นค่ะจะเป็นการถนอมซิปด้วยนะคะคุณลูกค้านะจะได้ใส่ได้นานๆด้วยค่ะคุณลูกค้าคะยินดีมากๆนะคะแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะชอบสนใจนะคะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าจ๋า ชุดนี้เหรอคะชุดนี้นะคะนุ่มเลือกใช้นะคะผ้าตัดชุดนะคะผ้าไหมนะคะคุณลูกค้าคะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องค่ะลายโคมไฟนะคะคุณลูกค้าคะผ้าตัดชุดนะคะผ้าไหมลายโคมไฟสีเหลืองทองคุณลูกค้าคะราคาหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะจะได้ผ้านะคะผ้าแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าคะผ้าลายโคมไฟนะคะผ้ามัดหมี่ลายโคมไฟสีเหลืองทองแบบนี้คุณลูกค้าคะขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรคุณลูกค้าขาความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรคุณลูกค้านะคะสามารถเลือกซื้อเลือกนำไปตัดได้เลยคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าแบบว่าตัดเองได้หรือว่านะคะคุณลูกค้ามีช่างประจำอยู่แล้วเนาะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดได้เลยค่ะราคาค่าผ้าราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทราคาค่าผ้าราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเนาะสั่งซื้อนะคะไปตัดเฉพาะผ้าถุง สั่งซื้อไปตัดเฉพาะกระโปรงคุณลูกค้าขาสั่งซื้อได้เลยนะคะแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะจะนำไปตัดเป็นชุดเดทยาวนะคะคุณลูกค้าขานุ่มขอแนะนำให้สั่งซื้อไปสองชิ้นเนาะถ้านะคะคุณลูกค้าจะนำเป็นผ้าลายทั้งหมดแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะใช้ผ้าพื้นไปช่วยนะคะในเรื่องของการวางลายผ้านะคะคุณลูกค้าขาในการวางลายผ้าให้มีความสวยงามแล้วก็มีความแบบแปลกตาเนาะคุณลูกค้าก็สามารถนะคะเลือกใช้นะคะเป็นผ้าสีพื้นแบบนี้สามารถนะคะนำไปแมทใส่ได้คุณลูกค้าคะเราอาจจะใช้นะคะตรงช่วงลายอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วก็ตรงพื้นตรงเนี้ยแต่ตรงข้างๆค่ะคุณลูกค้าคะที่เป็นแพทเทิร์นข้างๆแบบนี้เราอาจจะใช้เป็นสีพื้นแบบนี้ก็ได้คุณลูกค้าคะสวยนะคุณลูกค้าลองออกแบบวางดูค่ะคุณลูกค้าคะลองวางผ้าดูแล้วก็ลองคุยกับช่างดูนะว่าเราจะตัดแบบไหนได้นะคะคุณลูกค้านะขอรับรองเลยว่าตัดออกมาแล้วสวยถูกใจแน่นอนคุณลูกค้าคะเลือกใช้ผ้ารุ่นนี้แหละค่ะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องคุณลูกค้าคะผ้าพื้นนะคะสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะผ้าพื้นสี่ร้อยเก้าสิบบาทผืนนี้สีเหลืองทองค่ะขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรคุณลูกค้าก็สามารถนะคะติดต่อสั่งซื้อไปตัดเองได้เลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะผ้าหนึ่งผืนสามารถตัดเสื้อได้หนึ่งตัวจ้ะผ้าหนึ่งผืนสามารถตัดเสื้อได้หนึ่งตัวจ้ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเนาะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดคุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยวันนี้นะคะที่ทางร้านนะคะมาให้ดูให้ชมกันวันนี้คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาผ้าตัดชุดค่ะผ้าตัดชุดนะคะผ้าไหมนะคะผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะตรงกลางตรงนี้จะเป็นสีเม็ดมะขามนะตรงกลางตรงนี้จะเป็นสีเม็ดมะขามสวยคลาสสิกค่ะแล้วก็บริเวณหัวซิ่นตรงนี้ที่นุ่มบอกว่าให้ดูตรงหัวซิ่นก็คือนี่เลยสีเหลืองทองนะคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อไปตัดเองได้เลยคุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทจ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้หรือว่าถ้าคุณลูกค้าบอกว่าไม่มีช่างใช่ไหมให้นุ่มตัดให้ก็ได้ค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจเสื้อรุ่นนี้แบบนี้ที่นุ่มสวมใส่คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดได้หรือว่าคุณลูกค้าจะตัดเป็นทรงไทยเรือนต้นที่เป็นคอกลมค่ะหรือว่าคุณลูกค้าจะตัดเป็นทรงไทยจิตรดานะคะที่เป็นลักษณะเหมือนคอจีนตั้งอ่ะแต่จะมีช่องช่องว่างตรงตรงนี้ประมาณหนึ่งนิ้วเนี้ยคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าคะยินดีมากๆนะคะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะรูปแบบไหนอยากซื้อผ้าไปตัดเองหรือว่าให้นุ่มตัดชุดไทยสวยๆให้ติดต่อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขายินดีนะคะยินดีมากๆเลยนะคะร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะขอขอบคุณนะคะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะคุณลูกค้าค่ะกดติดตามกด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะ